วันนี้เนื่องจากฮามาสเนี่ยยืนอยู่ข้างอิหร่านใช่ไหมฮามาสสนับสนุนอิหร่านอิหร่านสนับสนุนฮามาส วิธีในการที่จะทำให้ลูกหาบของตัวเองเนี่ย ยอมรับ ก็คือไม่รู้จะตอบยังไงแล้วกับพี่น้องชาวปาเลสไตน์ก็พยายามจะบอกว่าเนี่ยฮามาสเป็นอะไรฮามาสเป็นชีอะห์ ฮามาสเป็นกระบอกเสียงให้ชีอะห์ฮามาสเป็นชีอะห์เพราะทำไมมันจะได้ตอบง่ายดีไง ฮามาสเป็นกลุ่มหนึ่งของชาวปาเลสไตน์ไม่ได้เป็นตัวแทนทั้งหมดของชาวปาเลสไตน์แต่ถามหน่อยว่าชาวปาเลสไตน์สนับสนุนฮามาสแค่ไหนดีกว่า แม้กระทั่งตอนเลือกตั้ง ในเขตเวสต์แบงก์ก็ชนะ ไม่ใช่ว่าในฉนวนกาซาเท่านั้น อ่านข่าวกันหรือเปล่า ฉะนั้นชาวปาเลสไตน์เขาสนับสนุนฮามาส และฮามาสก็ไม่ใช่ชีอะห์ ก็พยายามจะเขียนบทความพยายามจะรายละเอียดผมในกรณีนี้อาจจะอาจจะอธิบายวันเดียวเลยอาจจะไปตรงตรงเรื่องเดียวเลยว่าฮามาสเป็นชีอะห์ไหมกับไอ้ข้อข้อความที่พยายามนำเสนอนะแต่รายละเอียดผมไม่อยากจะลงก็คือเป็นวิธีตอบง่ายดีไงเออฮามาสมันเป็นชีอะห์ดังนั้นอิหร่านก็ต้องช่วยกัน วิธีที่ง่ายที่สุดเลยในขณะที่ฮามาสไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นชีอะห์และฮามาสก็เป็นซุนนีอิสลามิกจิฮัดก็เป็นซุนนีประกาศชัดเจนว่าพวกเราไม่ใช่ชีอะห์ แต่เพราะอะไรเพราะจะปิดปากลูกหาบใช่ไหมเพราะไม่รู้จะพูดยังไงกับลูกสมุนตัวเองก็ต้องยัดข้อหาฮามาสให้เป็นชีอะห์นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็น